ไม่รู้เป็นกาแฟหรือชาเนาะมีแก้วกาแฟ ปกติเตี้ยๆแบบนี้แก้วกาแฟแก้วน้ำชาแล้วก็จะมีพวกสมุนไพร มีเสื้อละที่ชัดๆเสื้ออันนั้นจะเป็นผ้าหรือเปล่าไม่รู้ แล้วมีกระเป๋าถัก เชือกหรือเปล่าแบบนี้เรามองดูอยู่
แต่ก็เห็นก็ลุงคิดไว้บ้างแล้วเนาะ
ไม่เราดูสไตล์เลขตัวนี้เราพยายามจับเหมือนเปรียบเทียบกับงวดที่แล้ว พอเขาออก2 4 6เราเดาไปแล้วว่ากลุ่มนี้จะต้องเป็น2 3 4 5ทีนี้
ครับ
พอหลุดตัวนี้เสร็จปั๊บ เขาจะไปตัวไหนเขาจะไปต่ำหรือไปสูงมันวัดกันตรงนี้นะ
ลุงไม่ได้เล็งไว้ตั้งแต่ลุงจะเข้าสี่กุมารไหมครับ ตั้งแต่ลุงวาง
ผมเล็งไว้แต่งวดที่แล้วแล้ว
ครับ
ก่อนที่หวยจะออกเล็งไว้แล้วล่ะ
เพราะว่าก่อนที่ลุงจะวางสี่กุมารเนี่ยสี่ชุดเนี่ย
มันเล็งไว้แล้วล่ะหวยสเต็ปนี้
พอถ้ามาสี่กุมารจริงแล้วงวดต่อไปนี้ก็ต้องพอรู้กันนะ
ก็มองเห็นนะแต่ไม่รู้มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าเราพยายามแปลว่า
ครับ
มันเป็นไปได้ไหม อะไรแบบนี้เราก็1 2 3อันนี้มี3อันนี้มี2เสื้อมัน2กับ 4กระเป๋ามันก็9กับ8เราก็มองไปแบบนี้แล้วทีนี้เราไปดูบันไดของเรา
ครับ
ดูว่าเมื่อกี้เขาออก3 2 4ใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นเลขตัวที่คุ้นมากแล้วเราก็ว่าเราถูก ไม่รู้จะพูดไงพูดก็พูด
สมัยที่ว่ามีพัดลมนะพัดลมตั้งนะ <laughs> จำได้นะ
อันนี้มันเรานั่งมองแล้วเอ๊ะเลขกลุ่มนี้ผ่านจาก มันมีปัญหาถ้าผ่านจากสี่กุมารเลขเขาจะเปิดไปทางไหนแบบนี้
ครับ
เราก็จำได้ว่าเขาเปิดอยู่ประมาณนี้ถ้ามีสี่กุมารปั๊บเขาเปิดไม่เกินนี้ ถ้าดูประวัติเขาย้อนหลังเนาะเดี๋ยวดู ครั้งสุดท้ายหรือเปล่า
สไตล์มัน
เก้าหลักแสนเนาะลุงเนาะ เก้าหลักแสน995โอ้ย
น่า 2 2 4 5
สอง สองหลักแสนบ่ สองอีก
2อีก
เลขต่ำอีก
2นี่แล้วก็2เขาครบ3ตัวเลยถามวัดกันว่า2จะมาหรือไม่มาเนี่ยวัดกันตรงนี้
สองบนล่างเลยนะนี่
ใช่ใช่มันมี2 3ตัวในแถวเดียวขวดแก้วขวดอะไรกาแฟอะไรมันชอบมีเลข0 ถ้าเห็นเจียงวดที่เราไม่ออกแต่งวดนี้มีแก้วแต่ส่วนมากจำได้ว่าถ้ามีขวดแก้วขวดอะไรมันชอบมีเลข
แม่ลุงว่านี้ อ๋อ อ๋อขวดโหล
0ขวดโหลหรืออะไรประมาณนี้แล้วมีแก้วกาแฟด้วย
ครับอ๋อก็พอมีลุ้นศูนย์อยู่นะอาจารย์แม่นี่เนาะ
ถ้าศูนย์เลขออกต่ำๆอีกเหรอ มันกักกันอยู่ผมพยายามดูแล้วล่ะ
ครับ
แล้วพยายามบีบไปว่าถ้าเขาจะไปเลขดังเขามันเป็นไปได้ไหมน่าจะได้อยู่ประมาณหนึ่ง แต่ส่วนมากมันไม่ไปตามนั้นอ่ะ
ยังไม่ดังอยู่เลย ลุงยังไม่ปล่อยไม่ดังหรอก
รอเลย
<laughs>
รอวางอาจารย์แม่
ขอเวลาสักหน่อยเนอะเพราะว่ารู้สึกไม่ใช่เล่นตัวอะไรคือมันไม่รู้จริงๆ
ใช่
แต่ถ้าเราจะวางตัวเดียวไปเลยมันจะดีหรือเปล่าอันนี้
ครับ
เราก็เป็นอาจารย์แม่ไม่ได้แบบนี้
มันต้องได้ครบ
เรา
stream ก่อนนะครับ
แล้วมองเป้าบนแล้วเรามองไว้แล้วล่ะ
ครับ
มองอยู่ประมาณนี้แล้วยังเหลือล่าง
เป้าบน
อืม
บวงไว้แล้ว
แต่ว่ามัน มาวิจารณ์อยู่กับรูปมันเป็นไปได้หรือเปล่าอันนี้เรามานั่งคิดอะ แล้วก็มันไม่เกี่ยวเหมือนกับรูปมันจะซ่อนเงื่อนอะไรแบบนี้เราก็มองยากอยู่นะ
รูปจะหลอกไหมวันนี้ คิดว่า
แต่ว่าศูนย์มันไม่น่าหลอกอะตัวอื่นน่าจะหลอกอยู่
ครับ
เรามองยังไม่ออกไม่เหมือนงวดที่แล้วเรามองแล้วรู้แล้วเพราะว่า เราไปฝากไว้กับไอ้งวดที่มันออกอะไรนะ คือ หวยมันออก246ปั๊บไก่ก่อนนั้น392เรามองออกแล้วว่างวดนี้เขาจะเล่นตัวนี้
อ่า
มองออกแล้ว นะก็มองออกทีนี้ พอเขามาเล่นหน้าต่ำพักนี้เล่น2 3 4ขาดเลข5แค่ตัวเดียวก็เริ่มจาก5แล้วขึ้น9เนาะ3 5 2 3 9 2 2 4 6 3 2 4เริ่มลงต่ำแล้ว
ครับ
คุ้นอยู่นะเลขตัวนี้พยายามเรียงอยู่ โอ้มา3ตัวเลยเมื่อกี้
มา มีสองมีสี่มีหกมาสามตัว
2 4 6 มา3ตัวเลย
2 4 6มาสามตัว
แต่ว่ากระจายกันอยู่
ครับ
แยกล่างบนล่างงวดนี้น่าจะมาตัวเดียวอะ
อ่า
ตัวเก่ามาตัวนะเบื้องต้นตัวเก่ามาตัวแล้วล่ะ
ตายนะ
แต่มาวัดกันดูว่า2จะหยุดหรือจะมาแบบนี้
ครับ
แล้วเหลือ3กับ4กับ6นี่เรามาวัดกันตรงนี้ละ เนี่ยสไตล์ที่ผมดูเข้า
คิดว่าตัวเก่ามาตัวหนึ่ง
ๆแต่ยังไปทับใจอยู่พศ1อยู่ ยังแกะไม่ออกว่าเขาจะเล่นอะไรแบบนี้
ครับ
ซึ่งทางเขามามันอยู่ในกลุ่มที่เรามองไว้บ้างแล้วเพราะบันไดนี้ผมก็มองปีที่แล้วผมก็มองอยู่ ยังถอดรหัสไม่ได้อยู่ปีที่แล้วออก041ก่อนนั้นออก453มันน่าจะพัวพันกับเลขปีที่แล้วนะนี่ ตัวเก่าปีที่แล้วมาผสมลงหรือเปล่า
ตัวเก่าปีที่แล้วออกอะไรครับ
041
มีศูนย์
เล่นเอาตัวเก่าปีที่แล้วมาเล่นเมื่อ
เลขล่างออก46
ก็มุกเขาเล่นบางทีเขาเอาตัวใกล้ๆเนาะสมมติว่า ปีนี้เอาตัวใกล้ๆมาออก งวดต่อไปคือเอาไอ้ ตัวปีที่แล้วมาออกแบบนี้เอาตัวที่ใกล้กันคือเอาตัวเก่ามา2ตัวอะไรของปีที่แล้วอ่ะ
อืม
แต่ว่าสไตล์กันยกคู่หน้ามาออกเลยตามดูประวัติผมพยายามไล่อยู่นะ ก็จะมีของปีไหนเดี๋ยว ปี66มั้งที่เขาออกมา19ต้นปีอ่ะ
ครับ
19 19 196แล้วมาออก519นี่คือ คู่หน้ามาออกแล้วก็จะของปีนี้คือจะออกแบบนี้ แล้วก็ มา530แล้วมาออก453เห็นไหม530 เลยยก53มาออกของปี66นะ
อืม
แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง782งวดต่อมาก็ออก78
ครับ อืม
นี่พยายามศึกษาสไตล์ตัวนี้ว่าเขาดึงตัวหน้ามาออกแล้วงวดต่อไปจะเป็นอะไรแล้วตีโจทย์ตัวนี้แตกเราก็น่าจะได้อยู่ประมาณนี้เราคิดนะ
เล่นง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะ
เขาเล่นง่ายอ่ะ
เหมือนลุงกับผมเดา
ที่ตำแหน่งเขาได้ แบบหวยออกปั๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าหวยมาสี่กุมารเนี่ยคือพ.ศ. 57ที่เป็นตำนานแล้วก็เขาเป็นสเต็ปที่ตายตัวมากแล้วก็ พอหวยเข้าตัวนี้ปั๊บงวดต่อไปคือตัวนี้เรามองออกเลยปั๊บนี่มันก็คล้ายๆกัน แต่ไอ้ตัวนี้มันจะมีกลยุทธ์ซับซ้อนกว่านิดหน่อย เพราะว่า ปี57นี่ผมจะถูก3ตัว449ก่อน แล้วงวดต่อมาผมก็ถูก354คือซ้อนกัน2งวดเลยล่ะ3ตัว2งวดจำได้เลยปี57นี่ แล้วค่อนข้างจะแม่นด้วยแล้วเปิดแทงด้วย เรียกว่าเปิดแทงเลยล่ะทีนี้ แล้วเราก็มาดูว่าถ้าเข้ามาอย่างนี้แล้วก็จะไปยังไงนี่คือโจทย์อยู่นะ พอผมมองดูแล้วมันพัวพันของปี57อยู่ ถามว่าปี57มันเกี่ยวไหม บันไดปี57มันเกี่ยวไหมเกี่ยวด้วยเพราะผมก็ดูตรงนี้แหละเพราะว่าเลยเดาออกว่า มันเกี่ยวพันกับสี่กุมารเพราะตรงนี้แล้วก็เราพยายามไล่ ผมคาดเดาว่าวันนั้นมันน่าจะอยู่ประมาณ249มันไปออก246ปั๊บงวดนี้แล้วเราก็ดำเลยสี่กุมารเลย12อรหันต์เลยก็เข้าเป้าแล้วงวดนี้น่าจะอยู่ประมาณนี้อีกละ นะเห็นแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวขอดูอีกรอบก่อนที่จะวางตัวเลขอาจารย์แม่นะ ให้มั่นใจก่อน แต่เราไม่รู้ว่าเป็นยังไงเป็นเราสุ่มไปตามแนวคิดเรานะครับบางครั้งก็เข้าบางครั้งก็หลุดอ่ะ